พี่ครับพี่ครับ คลิปหน้าสอนลง mod ได้ไหมครับ ได้ครับผม จะเอา mod อะไรครับ ผมทำให้ได้นะครับ เอาไอรอนแมนครับพี่ ได้ครับ แต่กว่าจะได้ทำคงอีกนานครับ เดี๋ยวมีคลิปให้ว่าใหม่ โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปให้จบ ไม่งั้น add-on ที่คุณลงไปจะเล่นไม่ได้เอานะครับ ดูคลิปให้จบนะครับผม โอเคครับผมขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้อีกครั้งแหละนานแล้วแหละนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมาสอนลง add-on แล้วก็แจก add-on Iron Man ตามคอมเมนต์ที่มีคนขอผมมาเลยนะครับ ก็คือสอนลง add-on หน่อย แล้วผมก็ถามไปว่าเอา add-on อะไรก็ตอบว่า Iron Man นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง Iron Man แต่ว่า Iron Man ในคลิปนี้ มันไม่ได้สนุกหรือมันไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่ามันก็ลงได้แล้วก็เล่นได้นะครับ เพราะว่า Iron Man ใน Minecraft เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่รองรับหลาย add-on เลย ซึ่งผมพยายามหาแล้วแต่ว่าหาได้แค่นี้จริงๆนะครับผม อันนี้จะเป็น Minecraft มือถือนะที่ผมลงอยู่ก็จะเป็น Minecraft ตัวล่าสุดเลยนะครับ เป็น Minecraft ของ 1.21.41 นะครับผม แล้วก็จะมีคนมาถามว่าพี่โหลด Minecraft จากไหนครับ ของผมนี่ซื้อมาจาก Play Store ตัวแท้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่อยากจะโหลดตัวเทียน เอ้ยตัว ใครที่อยากจะโหลดของฟรีหรือตัวเถื่อนเนี่ย สามารถหาได้จากใน YouTube หรือว่าในเว็บได้เลย แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปสอนก็บอกมาได้นะครับผม ผมจะสอนโหลดให้ตัวเถื่อนนะครับโอเคเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันนี้จะมาแจกแล้วก็สอนลงนะครับผม ก่อนแรกจะสอนลงทุกคนต้องมีสิ่งที่เอาไว้ลงก่อนก็คือหนึ่งเลยมีลิงก์ของ add-on ตัวนั้นเพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์ add-on ตัวนั้นเอามาลงในตัวเกม 2เลยก็คือแอปจัดการไฟล์ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาโหลดได้ ซึ่งแอปจัดการไฟล์ก็จะมีหลายแอปมากนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมีอยู่ 3 แอปที่ใช้งานได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือตัวจัดการไฟล์แอปเขียว แล้วก็นี่นะครับ ลองไปหาใน Play Store ดูครับ มีให้โหลดครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้ของตัวจัดการไฟล์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้งานง่ายสุดละนะ มันใช้งานง่ายแล้วโอเคกับผมสุดละนะครับผม อย่างแรกเรามีตัวจัดการไฟล์หรือแอปจัดการไฟล์ละ ต่อไปเราควรจะมีไฟล์ add-on ตัวนั้นๆใช่ไหมครับ add-on ไฟล์ add-on ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใน คำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดมากพอ เพราะว่า ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ ผมจะสอนคร่าวๆในการดาวน์โหลดให้ได้เห็นภาพนะครับผม โอ้ยเหนื่อยเว้ย แล้วก็ ต่อไปนะครับ จะสอนอะไรเดี๋ยวตอนนี้พูดไม่ถูกแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดาวน์โหลด add-on หรือไฟล์ add-on นะครับผม ให้ทุกคนกดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปของผมเลย ลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ถ้ากดเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะสอนเป็นไฟล์รูปนะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ากดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บให้ทุกคนสังเกตตรงข้างล่างสุดนะครับ มันจะเป็นปุ่มสีส้มนะครับ ที่มันเขียนว่า Get Iron Man นะครับผม ถ้าเป็น add-on อื่นมันก็จะเขียนแบบอันอื่น แต่อันนี้มันเป็น add-on Iron Man นะครับ มันเขียนว่า Get นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ด้านล่างของ ปุ่มสีส้มเลยนะครับ ที่มันเขียนว่า Get Iron Man นะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาอยู่หน้านี้ ทุกคนไม่ต้อง ตกใจที่มันขึ้นเป็นหน้าโฆษณาให้ทุกคนกดข้ามไปได้เลยนะครับ กดคำว่า skip แต่ว่าไม่ใช่กดที่คำว่า skip ไอ้ปุ่มสี เทาๆด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ ไม่ใช่อันนั้นนะครับ ให้ทุกคนกด skip ตรงที่โฆษณาได้เลยที่มันขึ้นบนหัว ข้อหัวมือนะครับ บนหัวขวามือกดไป1รอบนะครับ มันก็จะมาหน้าต่อไปเลยนะครับ หน้านี้นะครับให้ทุกคนสังเกตตรงที่แถบเทาๆที่มันนับเวลาอยู่ นะครับผม นับเวลาอยู่นะครับ มันจะนับเวลาทั้งหมด10วินะครับ รอให้มันนับ10วิเสร็จนะครับผม ก็จะมาหน้านี้ มันก็จะเวลานับเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันจะขึ้นปุ่มเทาๆให้เรากดนะครับว่า Get Iron Man กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมาหน้านี้ละ <coughs> โอ้ย หน้านี้ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดไฟล์แล้วนะครับผม ทุกคนเห็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินไหมนะครับ ที่เขียน Iron Man Add-on นะครับ อ่านไม่เป็นนะครับไอ้นั่นนะครับ Iron Man นะครับผม ดาวน์โหลดนะครับ ให้กดไอ้ตรงสีฟ้าๆนั่นเลย ตรงน้ำเงินหรือเปล่าครับพี่น้ำเงินนั่นแหละครับ กดเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดไฟล์ให้เราข้างบนนี้เรียบร้อย หรือว่าในมือถือบางคนอาจจะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็รอให้มันดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับ แต่ไฟล์นี้พื้นที่ไม่เยอะ ดาวน์โหลดแป๊บเดียวครับ คือกดปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดาวน์โหลดให้เสร็จเลยนะครับ นั่นแหละ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะได้ไฟล์นั้นมานะครับผม ก็ให้ทุกคนไปสำรวจว่าได้ไฟล์มาหรือเปล่าหรือยังไง นะครับ ก็ให้ครับไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดนะครับ 3 จุดข้างบนขวามือครับผม แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะได้ไฟล์ของไอ้ตัวนี้มาเลย ก็คือไฟล์ Iron Man Add-on MC Add-on แล้วก็จะได้เป็นไฟล์ zip ซึ่งผมจะสอนต่อจากนี้วิธีลงนะครับ วิธีลงนะครับก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่แอปจัดการไฟล์แอปไหนก็ได้ นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้ของตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยนะครับผม ถ้าทุกคนใช้เหมือนผมก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาปุ๊บก็จะกดเข้ามาที่ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เลย กดเข้ามาในดาวน์โหลด แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปที่ จัดเก็บข้อมูลกดเข้าไปก่อนครับ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์คำว่าดาวน์โหลดนี่นะครับ ก็กดเข้าไปได้เหมือนกันครับ มันก็มาเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะกดหน้าหลักเลยก็ได้ มันรวดเร็วทันใจดีนะครับ เข้ามาปุ๊บกดปั๊บนะครับ โอเค ใครที่กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ add-on ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เลย นะครับ วิธีลงนะครับ ทุกคนเห็นครับว่าไฟล์มันจะเป็นไฟล์ zip อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ให้ทุกคนกดเปลี่ยนชื่อได้เลย เปลี่ยนชื่อปุ๊บ มันจะเป็นบาง add-on หรือบางไฟล์ที่สามารถเปลี่ยนชื่อได้แบบนี้เลยนะครับ บางไฟล์อาจจะให้ต้องแตกไฟล์ก่อนอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันสามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับผม โอ้ย อะไร ให้ทุกคนเอาคำว่า zip ข้างหลังนี้ออกนะครับ มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ นี่ให้ทุกคนเอาออกเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นไฟล์ MC add-on หรือเป็นไฟล์ add-on ได้แบบโดยตรงเลย ให้เอา zip ข้างหลังออกนะครับ กดลบทิ้งไปเลยปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้เป็น Iron Man Add-on นะครับ ผมขอเปลี่ยนอันนี้หน่อยอ่านไม่เป็นนะครับ มา มันจะเป็นไฟล์ Iron Man Add-on .mc Add-on นะครับผม โอเค อันนี้คือมันจะลัดรวบไปในเกมเลย คือกดปุ๊บ มันจะเข้าไปในเกม คือมันจะมีของ Resource Pack กับ Add-on ไปติดตัวเลย แต่บาง Add-on หรือบาง Add-on หรือบางไฟล์เนี่ย มันจะมีให้โหลดอยู่ 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์ของ Resource Pack กับไฟล์ของ Add-on นะครับ แต่ในคลิปนี้คือมันรวบไปเลยในไฟล์เดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดี โอเค ใครที่กดเปลี่ยนชื่อได้ก็กดตกลงไปเลยครับ ปั๊บ มันจะเปลี่ยนชื่อให้เลยเป็น Iron Man Add-on MC Add-on นะครับผม สมมติใครเขียนไม่เป็นอีกนะครับ ผมเขียนให้ดูนะครับ อันนี้คือจะเป็นชื่อ Add-on ของเรา ปุ๊บ นี่คือชื่อ Add-on จะให้มันกดเข้าในเกมได้เลยก็คือใส่จุดลงไปครับ จุดแบบนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น MC MC เขียนตามนี้นะครับ add on ก็คือ D A D D O N นะครับ จะประมาณนี้นะครับ กดเสร็จก็ตกลงเปลี่ยนชื่อมันก็จะเป็นไฟล์ add on นะครับผม ก็สามารถกดเข้าไปในไฟล์ได้เลยครับ ปึ๊บหนึ่งรอบ มันก็จะพาเราเด้งมาในหน้าเกมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้ารอเข้าเกมนะครับผม โอเค ทุกคนเข้าเกมมาแล้วทุกคนก็จะสังเกตเห็นคำว่านี่ครับ มันจะ ขึ้น นำไฟล์เข้ามานะครับ ทั้งหมด 2 ไฟล์ ซึ่งมันจะขึ้นว่า fail ของผมมันลงไปแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ผมได้ลงมาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ พอทุกคนลงเสร็จนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กดสร้างโลกปกติเลยครับ กด create new แล้วก็ create new world นะครับ กดสร้างโลกแบบปกติเลย ปกติเลยนะครับ ต่อไปก็มาเลือกโหมดครับจะเป็นสร้างสรรค์หรืออะไร Creative หรือ Survival ปุ่ม อันนี้ Add-on นี้สามารถ craft ได้ในโหมด Survival นะครับ หรือในโหมดเอาชีวิตรอด สามารถ craft ได้นะครับ อุปกรณ์นี้นะครับผม พอทุกคนเลือกโหมดเสร็จ นะครับ มาที่Advanced นี่ไม่ต้องนะครับ ผมจะปรับหน่อยแป๊บนึง เปิดอันนี้ เป็น Fast World แล้วกันนะครับ World เรียบๆเลย ทุกคนพอปรับอะไรเสร็จใช่ไหมครับให้ทุกคนมาสังเกตดูที่ครับ นี่ข้างล่างนี้ <coughs> ซ้ายมือครับ ซ้ายมือ ซ้ายมือครับ จะลงมาจากถัดมาจากคำว่า Multiplayer ครับ Multiplayer ปุ๊บ มาอันต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ให้ทุกคนสังเกตปุ่มตรงนี้ที่ดีเดี๋ยวของอันเนี้ย เนี่ย ไอ้คำว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ให้สังเกตว่ามันเปิดอยู่แล้ว หรือมันไม่ได้เปิด ถ้าเปิดมันก็เปิดไปนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิดให้กดเปิดให้เรียบร้อยปุ๊บ มันจะเป็นการเปิดใช้คำสั่งนะครับผม พอเปิดเสร็จปุ๊บยังไม่หมดนะครับ อย่าเพิ่งกดเข้าเกมนะครับผม นี่ผม นำเลยให้เลื่อนลงมาก่อนนะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บมันจะเห็นคำนี้ครับ จะเห็นคำนี้เลย อ่านไม่เป็นนะครับ <laughs> ตั้งแต่ครับ ผมจะวงให้แล้วกัน พอเห็นคำนี้ปุ๊บกดเปิดครับ ปุ่มนี้ที่มันไม่ได้เปิดกดเปิดเลย พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ มาใส่ add-on หรือใส่ Resource Pack กันดีกว่านะครับ กดมาที่ Resource Pack ครับ เราก็จะมาหา Resource Pack ใส่ปกติเลยนะครับ นี่ของอันนี้จะเป็นของ Iron Man อันนี้นะครับ ซึ่ง Texture หรือภาพมันไม่โหลดนะครับ ไม่เป็นไรอันนี้ เข้าใจแหละ Minecraft ตัวเกมมันเป็นเวอร์ชันใหม่ แล้ว Add-on มันเป็นของเวอร์ชันเก่านะครับ มันก็เลยไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่สมบูรณ์แบบนะ ใครที่อยากเล่นก็คือลองไปโหลด Minecraft ตัวเก่าดูว่า มันรองรับหรือเปล่า มันน่าจะเล่นดีกว่าเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่ add-on หลายๆอันมัน ไม่สมบูรณ์แบบ หรือเขายังไม่ได้ทำออกมาให้สำหรับ Minecraft เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ พอเจอแล้วนะฮะ ให้กดเปิดใช้งานเลยนะครับ กดเปิดใช้งาน นะ ใส่ resource ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้นะครับ ให้ทุกคนมา บรรทัดถัดไปนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นของ add-on แล้วนะครับ ก็มาหา Iron Man ไม่ใช่ Iron Man V2 นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ คือเนี่ยผมลงไป3อันละ Adventure End Game Add-on V3 ใช้ไม่ได้ Iron Man V2 ก็ใช้ไม่ได้ มีอันเดียวที่ใช้ได้ก็คือ Iron Man อะไรไม่รู้นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ล่างๆสุดเลยนะครับ ก็กดใส่ไปเลยครับ แล้วก็ Experiment ถามว่าพี่ต้องเปิดไหมพี่หลายๆคนเปิด หลายๆคนเปิดนะครับ ให้บอกแนะนำเปิด แต่ว่า add-on นี้เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ผมจะไม่เปิดให้ดูเลยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งผมไม่ได้เปิด ผมลองไปเทสไปแล้ว ซึ่งมันใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเปิดหรือไม่เปิดมันจะใช้งานได้หรือเปล่า ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ หรือเปิดก็ได้ใครอยากเปิด ถ้าเซตตามนี้หมดแล้วก็ กดเล่นสร้างโลกไปได้เลยครับ ปกติเลยนะครับผม โอเคครับทุกคน พอเข้าโลกมาก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็เปิดช่องเก็บของขึ้นมาเพื่อจะเปิดใช้งาน add-on นี้หรือใช้งาน add-on Iron Man นั่นเองนะครับ เปิดช่องเก็บของขึ้นมา <coughs> แล้วให้ทุกคนมาที่ไอ้แว่นขยายแว่นเดี๋ยว โอ้ยพูดเพี้ยนแล้วตอนนี้ ให้มาที่รูปแว่นขยาย หรือเป็นช่องเก็บของรวมนะครับ หรือว่าไปตรงที่รูปเตียงก็ได้ นะครับ พอไป2อันนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ผมจะไปที่รูปเตียงแล้วกันง่ายดี ให้เลื่อนลงมาปุ๊บ มันจะสังเกตเจอของอันนี้ครับ มันเป็นแว่นตาของในการแปลงร่างนะครับผม กดออกมาเลยแล้วกันเนาะ พอกดออกมาแล้ว เวลาถือมันจะไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้บั๊ก นะครับผม เวลาถือจะไม่เห็น วิธีใช้ add-on นี้เลยนะฮะ ให้ทุกคนกด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ทุกคนกดค้างหน้าจอหนึ่งที นะครับ กดค้างหน้าจอหนึ่งที ปุ๊บบางทีมันจะไม่ติดนะครับ กดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ พอกดค้างหน้าจอเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ให้นะครับ ทุกคนสังเกตตรงที่เลขหนึ่งนะครับ <coughs> เลขหนึ่งนี่คืออะไร เลขหนึ่งก็คือ Mark หนึ่ง ใน add-on นี้จะมีชุดเกราะทั้งหมดไม่ใช่ชุดเกราะดิ สามารถแปลงร่างเป็น ไอรอนแมนได้ทั้งหมด 85 Mark แต่มันจะไม่ครบ อันนี้ผมลองมาแล้ว วิธีเลือก Mark ก็คือกด Shift ปุ๊บ นี่ เห็นไหมกด Shift จะกดค้างไว้หรือกดทีละอันก็ได้ บางทียังไม่ติดให้กดนะ นี่ สามารถเลือก Mark ได้ว่าจะแปลงร่างเป็น Mark เท่าไหร่ เห็นคำว่าข้างล่างไหม MK MK ก็คือ Mark นะครับ โอเค นี่ กด Shift เพื่อเลือกนะ กด Shift ปึ๊บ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  จะแปลงร่างเป็น Mark ที่เท่าไหร่ กดค้างไปเลยก็ได้ ผมสมมุติจะแปลงเป็น Mark 19 นะครับ พอกดเลือก Mark ได้เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดวิ่ง กดวิ่งนะครับ ปึ๊บ มือ นี่ หน้าจอของเราก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีชุดเกราะร่วงลงมาให้เราแปลงร่าง ซึ่ง แปลงร่างแบบนี้ผมมันเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองให้ เป็น third person นะครับ โอเค นี่เราจะได้ใส่ชุดเกราะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ใหม่ก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ แปลงร่างกัน แปลงร่าง แปลงร่าง โอเค ก็ให้ทุกคนกดใส่หน้ากากนะครับ กดค้างที่หน้าจอ ปึ๊บ ไม่ติด ปึ๊บ ไม่ติด ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ติดแล้ว พอติดปุ๊บบนหัวผมก็จะมีอะไรดำๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปให้ทุกคนกดเลือกชิป เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เผลอกดแป๊บนึง ใส่หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากาก แล้วก็กดชิป กดชิปเพื่อเลือกครับ สมมติผมจะแปลงร่างเป็น Mark ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ Mark 5มั้ง Mark V นะครับ พอเลือก Mark ได้ปุ๊บก็ให้กดวิ่งครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะมี อันนี้ อะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ นั่นแหละครับ จะมีอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะมีชุดเกราะโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะแปลงร่างได้นะครับ นี่ เป็นตัวอะไรไม่รู้ไปแล้ว แป๊บนึงนะ เปลี่ยนมุมมองกัน นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองนี่เป็น Iron Man Mark 5 นะครับ สามารถมีเลือกพลังโดยไม่ได้ลิ้นจะพันกันไปไหน สามารถเลือกพลังได้นะครับ โดยการกด shift ครับ ปึ๊บ ให้ทุกคนสังเกต ชื่อ ด้านล่าง <coughs> สมมุติอันนี้มันคืออะไร อันนี้ก็คือแปลงร่างเป็น คือแบบปกตินะครับ เลือกอีกทีก็จะเป็น อะไรวะเนี่ย พลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ พอเลือกพลังได้นะครับ มันจะมีอยู่ชุดเกราะแต่ละชุด ชุดแต่ละชุดของ mod ชุดแต่ละชุดของ add-on นี้ จะมีพลังแทบจะเหมือนกันทั้งหมด แต่บางชุดก็จะมีพลังวิเศษของมันนะครับผม นะ อย่างเช่น นี่เห็นไหมปล่อยเลเซอร์ได้ วิธีใช้พลังก็คือกด shift เพื่อเลือกครับ มันจะมี missile มี แต่อันนี้ผมไม่ อันนี้ไม่ใช่พลังนะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ให้ทุกคนกดเลือก สมมุติอันนี้เป็นพลังแรกนะครับ ก็คือพลัง ปล่อยเลเซอร์ นั่นแหละปล่อยเลเซอร์ครับ วิธีใช้พลังนะครับ ก็ให้กดวิ่งครับ ปึ๊บ นี่มันจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกมานะครับผม นี่กดวิ่งปึ๊บ พลังมันดูแบบอ่อนดอยมาก แต่มันมี damage นะ ผมจะลองกับแกะตัวนี้ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมมันมี damage ครับ ต่อไปเลือกพลังอันต่อไปครับ ปึ๊บ กด shift เลือก อันนี้ก็จะเป็นของ อะไรก็ไม่รู้นะครับ วิธีใช้ก็คือกดวิ่งเหมือนเดิม ปึ๊บ อ๋อ ปล่อยจากหน้าอกมาเลย กลางอกไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันจะเป็นแสงเลเซอร์ปล่อยจากอกอะ มี damage ไหม มีไหม ปึ๊บ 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 มันใช้ยากจังวะ add-on เนี่ย <laughs> ปึ๊บ อ๋อ มี damage ครับผม โอเค อุ้ย แต่ตายเลยนะ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ โอเค ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผม ต่อไปพลังต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย missile ก็คือเป็นการยิง missile นั่นเองนะครับ วิธีใช้ก็กดวิ่งเหมือนเดิม ปึ๊บ ปัง ก็จะยิง missile ออกไปแล้ว แต่ missile อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่มี damage เลย นะครับ พอดูมุมมองนี้แล้วมันดูแบบไม่อันนี้เนาะ แต่ว่าเวลาแปลงร่างมันเท่ดี มามุมมองปกติดีกว่า ถ้าเป็นในมุมมองปกติในหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีแสงอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมานะครับ ผมจะลองยิง missile ดูนะครับ เนี่ยมันไม่มี damage นะ มันแค่แบบเล่นๆน่ะ เอาไว้แก้ขำ เอ้ย แก้ขำดิ แก้เหงาดิ นั่นแหละ แก้เหงานะครับ เนี่ยมันไม่มี damage แต่ถ้าเป็น พลังอื่น อย่างเช่นอันนี้ ปุ๊บ นี่มันก็จะมี damage ปึ๊บ นี่มันก็จะมี damage โอเค เราไปดูแปลงร่างอันต่อไปดีกว่าครับ วิธีคืนร่าง สมมติใครที่ยังไม่รู้ แปลงร่างไปแปลงร่างกัน ปึ๊บ อันนี้ Mark 7ปึ๊บแปลงร่างกัน ปึ๊บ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 โอเค ใครที่ยังไม่รู้วิธีแปลงร่างกลับนะครับ ให้ทุกคน <coughs> เลือกของชิ้นนี้ ก็คือของใน add-on นะครับ ก็คือของที่เรา craft มา ของที่เอาไว้ใช้แปลงร่างอ่ะหน้ากากมันอ่ะ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดค้างไปที่หน้าจอหนึ่งรอบปุ๊บ มันก็จะเป็นการ กลับมาเป็นมนุษย์แล้ว โอเค เรามาดู มาร์ค ชุดเกราะมาร์คที่มันมีพลัง วิเศษหรือพลังพิเศษอะไรของมันนะครับ เรามาดูกันอะไรวะเนี่ย แปลงร่างเป็นอะไรอีกละ เดี๋ยวคืนก่อน มาดูมาร์คที่มันมีอะไรที่มันวิเศษดีกว่า มาร์คแต่ละมาร์คนะครับ จะไม่แปลงร่าง จะแปลงร่างไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ จะแปลงร่างไม่เหมือนกัน สมมุติอันนี้เป็น มาร์ค 5ไปแล้วนี่หว่า เอามาร์คอื่นบ้าง มาร์ค X มาร์คเท่าไหร่วะ มาร์ค 10หรือเปล่า มาร์ค 10ก็จะแปลงร่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ปึ๊บ โคตรเท่ครับ วิธีแปลงร่าง คือมันจะไม่เห็น ผมปรับมุมมองให้เดี๋ยวมันไม่เห็น นี่แปลงร่าง เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ เลือกมาร์ค แปลงเอามาร์ค 4แล้วกัน มาร์ค 4แปลงร่างครับ ปึ๊บ นี่ชุดเกราะ นี่เป็นไง เจ๋งเป้ง นี่ สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งมาร์ค 4มีพลังแฝงไหม เฮ้ย เหมือนจะมีนะ ปึ๊บ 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 อ้าว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กดชิปเพื่อเลือกพลังนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำไมมันข้ามอ่ะ มันข้ามปะ <coughs> โอเค มาร์ค 4โอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย มาร์ค 4มันข้ามอ่ะ ขอไปมาร์ค อ้าว อ้าว เป็นมนุษย์ล่องหนไปแล้ว ขอเลือกมาร์คก่อน เอามาร์ค 2แล้วกัน ปึ๊บ โอเค มาร์ค 2ก็จะ จริงๆ อ่ะ อันนี้ผมจะยังไม่ได้บอกเนาะ ในโหมด Survival เราสามารถบินได้นะครับ ก็คือ บินก็คือกดเหมือนโหมด Creative เลย นี่เวลาบินก็จะแบบเอฟเฟกต์แบบนี้เลย นี่ สุดยอดครับ แป๊บนึงจะมืดแล้ว รีวิวจนจะมืดครับ รีวิวยังไงให้มืด โอเค นี่เวลาบินก็จะเท่ๆอย่างนี้เลยครับ อ๋อ เป็นไง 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 สุดยอดสุดเจ๋งเลยนะครับ เวลาลงก็แบบนี้ นี่ โหมด Survival นะ บินได้นะครับ นี่ น่าสุดยอดเลย มาร์คนี้มีพลังวิเศษหรือเปล่า เฮ้ย มันจะมีนะ มันข้ามอ่ะ <laughs> โอเค อย่างเช่นมาร์คอะไรวะที่มันมีพลังวิเศษอ่ะ Mark 6ไหม ปึ๊บ แต่ละ Mark เนี่ยมันจะแปลงร่างไม่เหมือนกัน นี่ โคตรเท่ครับ <coughs> เป็นไง Mark 6โมเดลก็จะเปลี่ยนไปด้วยดูหน้าอกนะ ตอนแรกมันจะเป็น สี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่เป็นเหลี่ยมละนะ มาดูพลังมัน อันนี้ก็จะแบบเดิมเลย ยิงเลเซอร์ออกจากมือ อันนี้ก็จากหน้าอก นี่ก็จะแบบนี้ ชุดทุกชุดพลังแทบเหมือนกันเลย แต่บางชุดจะมีพลังที่ไม่เหมือนกัน นี่ missile นี่ อันนี้เลเซอร์ นี่ ชุดนี้ก็จะมีพลังแบบนี้ด้วยนะครับ เลเซอร์ตัวนี้สามารถทำ damage ได้ เดี๋ยวผมลองแป๊บนึง นี่ มันจะติดไฟแบบนี้เลย ถ้าโดนมอน นะ สุดยอดครับ โอเค ใครที่อยากลองเล่นก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่ามัน craft ได้นะ จะบอกว่าวิธี craft ครับยังไง นะครับ โอเค ขอปรับพื้นบ้างแป๊บนึง โอเคครับ วิธี craft นะครับ ทุกคนจะต้องมีเลย ก็คือ โอ้ยมันไม่มาออกให้หน้าจอเนี้ย <coughs> ทุกคนที่จะต้องมีเลยก็คือ 1 หมวก iron นะครับ ก็คือ mod มันไอรอนแมนหมวกก็ต้อง iron นะครับ 2 เลยที่จะต้องมี lapis ต้องมีแน่นอน 3 กระจกแผ่น นี่กระจกแผ่น ปึ๊บ 4 เลยก็คือ redstone repeater ปึ๊บ ผมมี 3 สิ่ง เอ้ยไม่ใช่ 4 สิ่งนี้นะครับ <coughs> 4 สิ่งนี้ก็ craft ได้ วิธี craft ของมันก็คือ เอาหมวกใส่ แป๊บนึงนะ รู้สึกจำไม่ได้ ผมจะ craft ในโหมด Survival ให้ดูเลย ว่ามัน craft ได้จริงๆ ปึ๊บ นี่วิธี craft นี่กดดูได้เลยนะครับ ก็จะใช้วิธี craft แบบนี้นะครับผม วางตามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นหน้ากากมานะครับผม ใครที่อยากจะลองไปสัมผัสดูนะครับ ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ที่ผมบอกต้นคลิปไปเลยว่าทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่เพียงเท่านี้แล้วกัน วิธีลง วิธีโหลด แล้วก็รีวิวนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากให้กดติดตามเอาไว้หน่อยเพื่อ ในอนาคตก็จะมีการสอนอะไรมากมาย ทุกคนสามารถขอมาได้นะครับ ว่าจะสอนให้ผมทำอะไร นะครับผม สอนโหลดตัวเกม สอนลง add-on อะไร ตัดต้นมนต้นไม้ สอนลง อะไรอย่างนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับผม คือผมชอบมากเลยนะ เวลาพูดคุยในคอมเมนต์อะ โอเคครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามเสร็จกดกระดิ่งด้วย แล้วก็เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อให้คลิปมันแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผม ถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเค เราจะไปแล้ว ไปแล้ว แปลงร่างโชว์หนึ่งที ไปแล้ว นี่ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย